อ่าว่าไงนะ
ลุงมาฟาร์มกับผมไหม
ไอ้นี่ผมฟังกับเขาอยู่นะคนนู้นอะ
อะไรครับ เอาเลยไหมพี่เปิดเลยไหมอะไรปะ
มีอะไร
พี่แค่บอกแค่นั้นพอ
อ่ามีข้อความมาแล้วฮะ
โอเคครับผมถ้ายังไงก็ บอกผมเลยครับ
ได้ครับ
อย่าไปเชื่อเขาเลยคนเนี้ยเขาเป็นแบบมาเฟียนะหลอกลวงเด็ก
<laughs>
เฮ้ยพี่พี่มาขึ้นมาเอาไงดีพี่พี่เมื่อกี้มันต่อยผมอ่ะผมไม่ยอมอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดกับผมนะเราเป็นมาเฟียที่ยิ่งใหญ่นะพี่มาเฟียมันไม่มีหัวใจพี่แก๊งมังกรขาวเราจะอยู่ไม่ได้
ผมไม่ยอม โอ้โหแก้วมังกรขาวด้วยใครตั้งชื่อให้เนี่ย
ผมเปิดมันเลยนะพี่เปิดผมบอกเปิดผมบอก
ใจเย็นอู้ไอ้นี่เลือดร้อนจริง
โทษทีครับ
เฮ้ยดูดิพี่เนี่ยมันมันต่อยพี่เลยนะ
มึงก็ไปหาปั่นเขาหน่อย
เอาไงเอาพี่พี่แค่บอกผมคำเดียวเก็บมันไหม
ๆไม่ต้อง <laughs> ต้องเก็บมันไว้
ไปเลยพี่มา พี่จะขับเหรอ
อ้าวขึ้นผิดทาง
ได้ได้พี่ขับก็ได้
อ่ะ โอ้ย
คันนี้ไปจกปูนไหมอะ
ไม่เคยอ่ะเพราะเพราะกลัวแบบว่ากลัวกลัวเครื่องกระตุกอ่ะแล้วมันกดกดกดมินิเกมไม่ได้อ่ะ
ผมไปจิ้มบาร์เดี๋ยวผมขับหนี
เอาวะล่ะ
ผมผมขับหนีนะพี่พี่อยู่ตรงนั้นอะผมปล่อยพี่ทิ้งอะ
ได้ ถุย ทำไมทำงั้นล่ะ
เอาเอาตัวรอดใน
เออพี่จกเสร็จพี่กดยกมือเลยกดกด Y เลย แล้วกด Y แล้วก็นั่งรองั้นเออนั่งรองั้นเลยเออ
มอบตัวเลยอะมอบตัว
ขายกูได้ <laughs> กูขายของ อะไรมึงสัตว์ ไปมองกันไหม
เข้ามาเลยเว้ยเข้ามาเลย
สามพันสามร้อยหกสิบ กินขนมปังมันจะตายแล้ว
เค บี เอฟ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อะไร
มันขายพวกแร่ธาตุไม่ได้เนาะ
ใช่ครับพี่มันต้องเอาไปตีของ
อ๋อ
พวกตีอาวุธ
ผมยังต่อยแบบผมยังต่อยแบบที่เขาต่อยกันไม่เป็นเลยอะ
ต่อยอะไรอ่ะ
ที่เขาบอกอะไรหมัดหยงชุนอะไรนะ
อย่างชุนก็ต่อยธรรมดาอะไรพี่
หรอกดเป็นจังหวะนะ
อ่ามันแค่เป็นเรียกเฉยครับ
อ๋อหมัดปักเขาเรียกหมัดบัก
พี่จะพี่จะต่อยกับผมเหรอ
ไม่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 
อะ อะไรพี่
ผมต่อยไม่เป็นไงผมเห็นเขาต่อยอะ
เนี่ยพี่มาอยู่กับผมแต่ผมพาต่อย
เออ
ไม่ได้พาต่อยแบบเล่นนะต่อยจริงเลย ถ้าหากวนตีนเขาอ่ะ
ไม่เอาอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอรถแต่ผมชนแล้วพี่บับเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ด่าเลยด่า เอ้ยไม่เอาเราเรามันมาเฟีย
โอ้โหมาเฟียสองคน
มาเฟียรุ่นใหญ่
ไอเด็กคนนี้มันเลือดร้อนจริงเว้ย เพิ่งคือเข้ามาได้สองวันนี้กะกะกวนตีนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไปต่อยนายกเดี๋ยวไปไป
ไปเลยปะล่ะ
<laughs> น่ะตัว
เรียกนายกลงหัวดิพี่
ตัวจีแดงๆอ่ะตัวจีแดงๆอ่ะไปเลยไปสภา
นั่นตรงนั้นสภาเหรอ
เออเขาบอก
อ้าวผมไม่รู้อะเนี่ย
สภาเขาบอกเห็นเมื่อวานเขามาประชุมกันนะเห็นปะ เขาว่า
พี่จะเล่นนานไปเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย
ฮะ
เซิร์ฟนี้เล่นนานไปเนี่ย
ไม่ก็กะรอรอแบบว่าวอซิตี้เปิดอยากไปสอบวอซิตี้ดู
พี่ก็จะทิ้งผมแล้วดิ
เอ้า โอ้โหดราม่าเฉย
ใช่ไม่เป็นไรผมเข้าใจอะหลักเรามันเก่าแล้วเนาะ
ฮะ
หลักเรามันเก่าแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> โอ้โห
ใช่ผมก็เข้าใจละ
โอ้โห
ละมันเก่าอ่ะคนมันเก่าละ
ซีนดราม่าเลยเว้ยว่าถ้าฝนตกนี่ฮาเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมเรียกนายกให้ฝนตกแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวอัดลง TikTok เลยนะแบบเศร้าๆอะ
เออเศร้าๆเลย ตอนแรกมาเล่นก็โดนเลยอะแบบว่า
ใครทำพี่อ่ะ
โดนรถโดนรถสวนเลน
เป็นผมผมต่อยอ่ะนะ
เขาลงมาตอนแรกเราก็แบบโอ้ยเราก็ลงรถมาแล้วเขาก็บอกว่าไม่ขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวซ่อมให้นะอะไรเงี้ยเขามีเครื่องซ่อมไง
เดี๋ยวพี่ได้ต่อย
ต่อยอะไรแล้วเขาก็เราเพิ่งมา
ไม่ได้เราต้องสร้างชื่อ
ต่อยเขายังต่อยยังไม่เป็นเลยเดี๋ยวก็โดนเขาหมัดไอ้นั่นอีกหมัดบักอีกเราต่อยสู้เขาไม่ได้
โอ้โหไม่ไม่โดนหรอกพี่อย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวพี่เชื่อผมดิ แต่พี่ไม่ตัดไม้เหรอ
ฮะ
ไม่ตัดไม้เหรอ
ยังกดกดกดอยู่
อ๋อ
เครื่องมันช้า
แต่ยังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อนเหลืออะไร เต็มพอดีเลย
นี่เหลือทำอีกชุดดิ
ฮะ
ทำอีกชุดก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกชุดเดี๋ยวคนละห้าสิบ
โอเค
เลยครับ
ฮัลโหลครับ ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ทอมมี่ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อบ๊อบบี้นะครับ
คุณบ๊อบบี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวจดชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างอ่ะ กดเครื่องมือไม่ได้ เอาได้ละ
อ๋อครับพี่อยู่เฉยๆเลยพี่
ทำอะไรอ่ะ
ผมส่งให้แล้วพี่เดี๋ยวผมตัดเอง
เอ้า
คุณคุณทอมอายุเท่าไหร่ครับผม
ฮะ เอ่อ โอ ซี ครับ
ฮะ เอาจริง
ใช่
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกพี่เราเรียกลุงละ
โอ้โห
ลุงทอมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตามสบายเลยครับคนเหงาครับคนเหงาหาอะไรเล่นเนี้ย
ไม่เหงามั้ง ลุงลุงต้องมาฟาร์มกับผมแล้วแบบเนี้ย
ไม่ไม่ได้ยินเลยอ่าว่าไงนะ
ลุงลุงมาฟาร์มกับผมไหม
ก็ที่ผมฟังกับเขาอยู่นู่นนะคนนู้นอ่ะ
อันนั้นก็น้องผมนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ก็เนี่ยก็เนี่ยก็ฟาร์มอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่เหรอ
อะไรครับ พี่ลูกน้องเปิดรถหน่อยพี่หน่อย
น้องหน้ามือเซ็ตใส่
เร็วลูกน้อง เอาเลยไหมพี่เปิดเลยไหม
ยังเลยฮะ ไม่มีอะไร
อะไรปะ พี่แค่บอกแค่นั้นพอ
โอ้โหใจเย็น ไปครบยัง
ไปพี่
ไว้เจอกันครับลุงทอม
เดินทางปลอดภัยครับอ้าวผมนึกว่าผมนึกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนโปรแกรม
ล็อก อะไรนะพี่
ไม่ใช่เหรอ
ผมแกล้งพี่เฉย
อะไรวะ อะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วกูไม่รู้แล้วฮะ
มาพี่เมื่อกี้เพื่อนผมเองครับพี่
เอ้าเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหเราก็นึกว่าจะมีเรื่อง
ทำไมอ่ะผมพี่ไม่ต้องกลัวหรอกผมมาช่วยพี่อยู่แล้วแหละ
โอ้โหผมต่อยไม่เป็นไง
ฮะ
เราผมต่อยเป็นก่อนผมยังไม่กลัวเลย
พี่อยู่กับผมอะผมผมไม่ให้ใครทำพี่หรอก
นี่
พี่จะไม่มีเลือดสักแอะอะบอกอยู่เลย
นี่ไม่มีเรื่องสักแอะ
มีแต่ตายอย่างเดียวอะมีแต่ตายอย่างเดียวไม่มีเลือด
โดนจับมีโดนจับอย่างเดียวขังลืม
ตายถาวรอะ
โอ้โหตายถาวรคือโดนแบน
ใช่ใช่เนี่ยผมชนชนคนมั่วเลย
โดนใบแดง เออเรียบร้อยแล้วก็บวยแล้วด้วย
ใช่พี่อย่างนั้น
เรียบร้อย
รอผมก่อนนะผมยืนโพก่อน
ได้
ลุง
ครับ
ลุงครับขอคุยด้วยหน่อยดิ
ครับผม
ลุงครับ
ครับ
นี่ลุงเข้าประเทศมาคนเดียวใช่ปะครับ
ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมอยากให้คุณมาฟาร์มกับผมอะได้ปะ
ฮะ
ผมชวนคุณมาฟาร์มอะ
อืม
แบบ กลัวเหงาอะอะไรเงี้ยได้ปะครับ
ก็ผมฟาร์มกับเขาอยู่อะผมไม่ผมมีคนฟาร์มด้วยแล้วฮะ
ใครอะคนนั้นเหรอ
เออ
เขาเป็นน้องผมอะ
เออ
มาด้วยกันครับ
ฮะ
ผมก็อยากชวนลุงมาอยู่ด้วยอะ
อ๋อก็ได้แต่ว่าผมฟาร์มกับเขานะ
ผมขอเบอร์ลุงไว้ได้ไหม
ฮะ
ขอเบอร์ลุงไว้ได้ไหม
ไม่ได้ยินอ่ะขอเบอร์เหรอขอเบอร์เหรอ
ใช่ครับ
สักครู่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน บอกให้เขาเบาเครื่องก่อนได้ไหม
โอ้ไอเฮียนี่ก็เหงาเนาะ
<laughs> อ่าเบอร์เบอร์สามหกห้าสามหกห้าแปดหกเก้าหนึ่ง
เข้าไหมครับ
สักครู่นะครับอ่ามีข้อความมาแล้วฮะ
โอเคครับผมถ้ายังไงก็บอกผมได้ครับ
ได้ครับ
อย่าไปเชื่อเขาเลยคนเนี้ยเขาเป็นแบบมาเฟียนะหลอกลวงเด็ก
<laughs> สูบบุหรี่อีกแล้วบอกบุหรี่มันไม่ดีไง
เรื่องมันเครียดพี่
ไป
ไปพี่
ถ้าลุงไม่มีที่ไปครอบครัวผมต้อนรับเสมอครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เรารู้จักเขาปะ
รู้พี่เพื่อนผมนั่นแหละ
เอ้า แล้วเขาจะให้ไปฟาร์มกับเขาทำไมอ่ะ
ฮะ
เขาพี่ฟาร์มกับเราอยู่อ่ะ
คือก็ฟาร์มด้วยกันแบบทุกวันไง
อ๋อ
ก็คือแบบมาชวนมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นโลครอบครัว
อ๋อ อ๋อได้ได้บอกบอกบอกผมหน่อยครับเพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาผมก็ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากไง
พวกผมก็เพิ่งมาหากันนี่แหละก็เพิ่งรู้จักกันเหมือนกัน
อ๋อ โอเค เอ้ยโหต้นกระบองเพชร เมื่อกี้เขาถามแบบว่าเหมือนจะพาไปค้ายาเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
เออแบบแบบถ้าถ้ายังไงถ้าตัดสินใจได้แล้วก็ติดต่อมานะครับ
เต็มแล้วพี่เรียกผมนะ
ได้ได้พี่เหยียบกระเบื้องว่ะ เต็มแล้วพอดีเลย
เมื่อกี้ผมโดนต่อยอ่ะ
ใครต่อยอ่ะ
นู่นอ่ะหมวกแดงอ่ะ ไปต่อยกับผมปะ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่สู้คน
เอา เฮ้ยเอาดิแล้วอยู่สอง
โอ้โหเก๋าจริงเก๋าจริงสองลุมหนึ่ง
เอาผมถามพี่เอาเอาเปล่า เอาเปล่าเอาไป เปิดเลยผมเปิดแล้วพี่ตามนะ
ไม่เอาไปต่อยเขา
โอ้พี่แต่มันเจอผมแต่มันเจอผมผมเล่นแม่งจริงคอยดู
รอผมต่อยเป็นก่อนค่อยค่อยไปหาเรื่องคนอื่น อย่าล็อกดิ ได้ได้
ขึ้นได้ไหมพี่
ไม่ได้ ได้ละ
ลงนะครับสุดหล่อ เฮ้ยพี่พี่มาขึ้นมาเอาไงดีพี่
ไปเลย
สวัสดีครับคุณรอ
พาไปตกเขาเลย
เฮ้ยได้พี่พี่พี่แค่บอกคำเดียวอะ
โอ้พี่ใจร้ายเกิน
แค่นั้นพอ
ตายหมดเลยนะ
พี่ก็โหดร้ายเกิน
<laughs>
พี่เมื่อกี้มันต่อยผมอะผมไม่ยอมอะเดี๋ยวพี่เปิดกับผมนะ
ผมไม่ยอม ไปเอาโอ้โหไปลุมเขาได้ไง
เราเป็นมาเฟียที่ยิ่งใหญ่นะพี่
โอ้โหมาเฟียยิ่งใหญ่เราต้องมีน้ำใจด้วย
มาเฟียมันไม่มีหัวใจพี่
เราต้องแบบให้เกียรติเขาตัว
มันหยามเกียรติผมอะเมื่อกี้อะมันมาต่อยผมอะ
ไปเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้เงินรักษาแล้วกัน
โอ้พี่ ไม่ไหวแต่ต้องเราต้องต่อยแก๊งมังกรขาวเราจะอยู่ไม่ได้
โอ้โหแก้วมังกรขาวด้วยใครตั้งชื่อให้เนี่ย
เอาที่เราตั้งกันมาไง
เอาเหรอ
พวกผมอ่ะ
แก้วมังกรขาวเหรอ
ลงมาเลยพี่
ใส่เสื้อก่อนยุงกัดแล้ว
เปิดมันเลยนะพี่เปิดผมบอกเปิดผมอะ
ใจเย็น
ทรงเด็กช่างเลยอะพี่ดูดิ
โอ้โห
มันไม่ใส่หมวกด้วย
<laughs> ไอ้นี่เลือดร้อนจริง
ไม่ชอบ ไปคุยกับสาว
โทษทีครับ
ๆเอ้ยใจเย็นใจเย็น
โทษทีโทษที
เฮ้ยดูดิพี่เนี่ยมันมันต่อยพี่เลยนะ
มึงก็ไปหาปั่นเขาหน่อย
เอาไงเอาพี่พี่แค่บอกผมคำเดียวเก็บมันไหม
ไปคุยกับสาวนะไอ้
ไม่ต้อง <laughs> ต้องเก็บมันไว้ เก็บเขาต้องต้องกระซิบไม่เหรอไปพูดอย่างนี้ผมจะเก็บได้ไงล่ะ
โอเคว่าไปคุยกับสาวนะไอ้สุดหล่อไอ้
ครับสุดหล่อ
ชื่อชื่ออะไรนะเพียงใช่ปะ
ใช่ครับ
อะไรนะ
เพียงเหรออ่าคนสะพายกระเป๋านี่ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ทอมมี่ครับ
ทอมมี่เหรอครับ
ครับผม
คนไหนคนไหนชื่อทอมนะแกมคนไหนชื่อทอมนะ
ผมครับ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อผมผมชื่อวินนะครับผมชื่อวินนะครับ
สวัสดีครับคุณบิน
ครับผม
อันนี้เพิ่งถอยมาแล้วผม
พี่พี่ทำ
อ๋อ
เห็นอ่ะ
พี่ทำ
ครับ
พี่พี่เห็นไอ้ผ้าปิดปากปะ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
หัวแถวอะ
ฮะ
หัวแถวผ้าปิดปากอะ
เดี๋ยวถึงไอ้เขาเรียกอะไรเดี๋ยว
นั่นนะหัวแถวผ้าปิดปากอะ
อัพแพดอัพประเทศเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อโ
ไม่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ครับ
อเค แต่แต่นี่มีเบอร์ไว้แล้วนะเมมเบอร์ผม
หัวแถวผ้าปิดปากอะพี่เห็นปะ
เออทำไม
ไว้ก็ได้นะชื่อวินอ่ะ
ผมผมหมั่นไส้มันวะ
เดี๋ยวก่อน
เอาปะ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมโทรเรียกนะฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
เอาไหม
ได้ครับสุดหล่อ
ไม่เอา
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เดี๋ยวผมเปิดเองเอาไปครับ
เดี๋ยวสิ
จะเนี่ย
ไอ้นี่มันเลือดฮะ
เอาไหมพี่ เอาไหมพี่ ผมหมั่นไส้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอ้โห
แม่งมันมันอะไรไม่
เปิดให้
ใจเย็น
รู้เอาเลยไหมอะ
มันชอบ มันชอบพูดอมไม้อะแต่เรียกว่าเรา
เอาเก็บไอ้นี่ให้ครบก่อนนะกัน
ถ้าเก็บครบนี่เราเปิดเลยใช่ไหม
เราเปิดรถแล้วก็กลับไปขายของดีกว่า
แล้วเปิดดีได้ไหม
เฮ้ย
อะไร
โอเคโอเค
ได้เหรอ
ทำงานก่อนไปทำงานก่อน
ไม่ อาจจะไม่เคารพแกมมังกรขาวเรานะ
เพราะผมเพราะผมว่าใจเย็นๆไม่ได้ยินแก
ลุงคุยกันทำงานให้เลยครับ
มังกรขาวยอมชื่อจริงๆเลย
ทอมมี่นี่ผมเรียกลุงได้ไหมครับพอดีแบบชื่อชื่อเรียกยาก
ได้ครับ
อ๋อของครับพอดีผมได้ยินเสียงเพื่อนผมเรียกลุงอะไรเงี้ยผมก็เลยขอเรียกด้วยนะ
ครับผม
อุ้ยลุงทอมมี่ลุงทอมมี่ผมโดนต่อยผมโดน
แว แวแวแกมทำไมอ่ะโอ้ยใจเย็นแกมเลือดจะหมด
เอ้ยครับ
ระวังตากันด้วยนะครับ สุดหล่อ
ใจเย็นแกมใจเย็นแกมเลือดร้อนหรอเลือดร้อนหรอ
เรานี่มันโหดจริงๆแก๊งเราต้องยิ่งใหญ่ฮะ
ลุงทอมมี่
ครับ
แล้วหนังแล้วหนังลุงไม่เต็มเลยเหรอ
เต็มแล้ว
ทำไมไม่เรียกล่ะ
อ้าวไม่เป็นไร
ที่สู้ลุงไว้ครับ
จะได้เอาไปใส่รถไงมันมีรถอีกคันหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ได้
จะเสียดายของไง
อ๋อ
ใส่รถผมก็ได้ครับ
รถมีว่างเต็มอ่ะ
โอเค
จริงสามครับ
อย่าอย่า ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบไงครับแล้วค่อยๆไปแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน เต็มแล้ว
ทำยังอ่ะ
อืม
ผมมีอะไรจะบอกความลับ
อืม
ผมลืมขายสเต็ก สเต็กอยู่ที่ตัวผม
อ้าวไปกลับไปขายก็ได้
เสียเวลาดิ
แป๊บเดียวแล้วค่อยกลับมา process ไง
ไปขายก่อนเนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวไปขายยางเลยเดี๋ยว
เออไปขายให้เสร็จก่อนแล้วกัน
ไปโทษทีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ไปกี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยวอีกอีกสักยี่สิบนาทีอะ ไปไปที่เมืองก็ได้เดี๋ยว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 จะนั่นละพักละ
อ๋อเดี๋ยวจะพักแล้วใช่ไหมพี่
อืมอืม
โอเคพี่
แล้วเราปกติเราเล่นวันกี่โมงอะ
เนี่ยปกติเลยเนี่ย ทีก็เย็นๆอ่ะ เย็นๆก็โทร
เย็นๆนะ เออ
เย็นๆก็ได้พี่
เออเดี๋ยวเข้ามาเผื่อโทรหาถ้าอยู่ไม่อยู่ก็ยังไงก็
สี่สี่สี่โมง ถึง ทุ่ม แล้วก็มาสองทุ่มครึ่ง
ได้ได้แล้วเนี่ยเวลานี้แหละก็เวลาเดียวเวลาเดียวกับผมแหละ
ยัน ยาวๆอ่ะ ไม่ บางทีเช้าๆผมก็เล่นพรุ่งเนี้ยเช้าๆผมเล่น
เออพรุ่งนี้ work from home เดี๋ยวเล่นเกมก่อนเลยก่อนทำงาน
เฮ้ย เฮ้ยเอาดี
เอาไหม
เฮ้ยยังไงพี่โทรมากัน
ได้ได้ครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้ไปไปที่เมืองเลย
งั้นเดี๋ยวผมพาพี่ผมไปพาพาพี่ไปขายของก่อนดีกว่า
ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่
<laughs> กดดู
อ๋อ
ไม่มีคน
แล้วเกิดเมียแล้วเกิดเขาต่อยเราอะ
ต่อยเราผมก็ตัดบอกว่าผมผมผมไม่ได้ชูครับผมนิ้วผมด้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีวอลโซนเดี๋ยวผมพาพี่ไปต่อย
ได้ได้เดี๋ยวไปลองดู วิ่งออกนอกเขตแดงแม่งเลย
อะไรนะ
วิ่งออกนอกเขตแดงอะ
ที่ไหนอะ
วิ่งหนีเลยอะ
เฮ้ย
วิ่งออกเลยโอ้ไม่เอาไม่เล่นแล้วไม่ต่อยแล้ว
ไม่ได้เราต้องสู้เดี๋ยววอลโซนเดี๋ยวผมพาพี่ต่อย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมาอัปเดตอะพี่ไม่ต้องไปวอลดอกพี่อยู่กับผมนี่แหละ
เดี๋ยวรอ อืม
พี่จะไปวอลจริงเหรอ
ก็ถ้าเขาเปิดก็ไปลองดูแต่ผมไม่มีไม่มีความสามารถพิเศษไงแต่สาวมันสวยไงแฮ่
พี่ เรานี่ก็เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เหงาเหงา แล้วปกติพวกแก๊งก็ทำอะไรกันนะไม่ค่อยเห็นเลย
ก็ฟาร์มเตรียมอาวุธพี่
หรอทำ story อย่างเงี้ยเหรอ
พี่จะสร้างแก๊งมาละ
ไม่เอา
มังกรขาวของเราอะ
โอ้โหมังกรขาวของเรา
เราต้องยิ่งใหญ่เลยพี่ถ้าพี่สนใจแก๊งพี่ก็บอกผมแล้วกัน
ได้
ผมมันจะได้ไม่หนี
แบบว่าไม่อยากไม่อยากใส่ชุดทีมไง
แก๊งไม่ได้ให้ใส่ชุดทีมนะพี่
ไม่ก็เขาต้องมีชุดเป็นตัวเป็นของตัวเองไหมเหรอ
ไม่ก็คือใส่เฉพาะมิสเตอร์สตอรี่
หรอมองหน้าไอ้สัสมองหน้า
เฮ้ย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  ป่ะพี่จะอยู่ตลาดใช่ไหม
อืมอืมไปส่งกระดาษก่อนแหละ
โอเคพี่พี่จะไปแล้วใช่ไหม
ไอดีอะไรเดี๋ยวโอนเงินก่อน
อะไรพี่
ไอดีอะไรเดี๋ยวโอนเงิน
ไม่ไม่ไม่โอนทำไมอ่ะ
เอาก็ค่ายางเราไง
เงินพี่ก็เหมือนเงินผมอ่ะเงินผมก็เหมือนเงินพี่
โอ้โห แม่งโคตรซึ้ง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอากระดาษกับน้ำตาไหลแล้ว
เห็นปะเมื่อเมื่อกี้เห็นปะ
อืม
มันไม่กล้าขับมาเห็นผมกับพี่อ่ะมันรู้ว่าถ้าเกิดลงมาคือมันตายผมบอกแค่นี้แหละ
<laughs>
ถ้าถ้าลงมาคือมันตายมันรู้
โอ้โห
มันอยู่เป็นในนั้นอะ
โอ้โหยอมไม่ได้โอ้โหแม่งโหดยิงแก๊งเราสองคนแก๊งอะไรนะมังกรขาว
เห็นปะ ใช่ผมบอกแล้ว ใช่พี่มังกรขาวยิ่งใหญ่
สู้อืม
ไหนพี่จะอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงตรงที่ตรงที่เบิกรถอ่ะ เออไปตรงนี้แหละ
นี่เลยพี่ โอเคพี่
โอเค
โอเคพี่ไปจีบสาวนะ
เวท อืมเจอกันเจอกัน
ครับพี่นะครับอันนี้ครับ
อืม ครับผม